สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Artitra Lakham เสกที่สอง จากอำเภอแม่สะเรียงค่ะ ดิฉันได้ศึกษาแหล่งข้อมูลนวัตกรรมและการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ดิฉันได้สนใจวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนล่องแพวิทยาที่ตั้งอยู่ในอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบค่ะ และได้รางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคณะครุสภา การปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนล่องแพวิทยา คือการจัดกิจกรรมภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในรูปแบบของครูหลังม้าล่องแพวิทยาค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้นักเรียนต้องหยุดเรียนแบบเป็นเวลานาน แม้รัฐบาลจะกำหนดในรูปแบบในการเรียนต่างๆ แต่ว่าโรงเรียนล่องแพวิทยาเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สูง ในถิ่นทุรกันดาร ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนทางไกลได้ จึงมีข้อจำกัดหลายด้าน เช่น สภาพความห่างไกล ความทุรกันดาร ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี ไม่ ไม่เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอนนะคะ หรือแม้กระทั่งการซื้อสื่อเทคโนโลยีต่างๆนะคะ นักเรียนก็ไม่สามารถจัดซื้อได้ เพราะนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน โรงเรียนจึงพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ โดยการนำแนวความคิด การเรียนแบบ on-site และ on-hand มาจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ในชื่อการ ในชื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในรูปแบบของครูหลังม้า ล่องแพวิทยาค่ะ รูปแบบของครูหลังม้า โรงเรียนล่องแพวิทยามีวิธีการดำเนินการทั้งหมด หก ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จากสาระการเรียนรู้แกนกลาง ในกลุ่มสาระภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาต่างประเทศ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ค่ะ ขั้นตอนที่สอง ทางโรงเรียนได้ออกแบบการเรียนรู้แบบบูรณาการ คละชั้นเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกถึงสี่ โดยคิดค้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้หลายหลาก ขออภัยค่ะ ให้หลากหลาย เหมาะสมกับธรรมชาติ เนื้อหาวิชา เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์กลาง รวมถึงการวัดผล ประเมินผลจากสภาพจริง ขั้นตอนที่สาม คือมีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ แบบคละชั้นเรียน ในขั้นตอนที่สี่ค่ะ คือการจัดห้องเรียนโดย จัดห้องเรียนเป็นสี่กลุ่ม สี่หย่อมบ้าน โดยใช้สถานที่บ้านนักเรียน โบสถ์ ศาลา วัด เป็นห้องเรียนค่ะ ขั้นตอนที่ห้า เป็นการจัดการเรียนรู้เป็นกลุ่มสาระแบบคละชั้น ตามปฏิทินที่กำหนดครูจะควบม้าไปสอนหรือขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปสอนตามหมู่บ้านนะคะ จำนวนวิชาละ ห้าสิบ ชั่วโมง ทั้งหมด สี่ วิชา สองร้อย ชั่วโมง และขั้นตอน คือ การตรวจสอบ ขั้นตอนที่หกนะคะ คือการตรวจสอบวัดผลประเมินผลและความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องจากผลที่ใช้นวัตกรรมนั้นนะคะ พบว่านักเรียนได้ความรู้นะคะ ได้เรียนรู้อย่างเต็มที่และเต็มเวลาทั้งสี่กลุ่มสาระ และแก้ปัญหานักเรียนออกกลางคันได้นะคะ ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และผลการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระอยู่ในระดับดี ครูหลังม้าล่องแพวิทยานะคะ ที่ดิฉันได้เลือกนวัตกรรมนั้นนะคะ เพราะว่าเห็นรูปแบบ ที่เป็นแนวทางที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงในโรงเรียนนะคะ ที่มี พื้นที่สูง ซึ่งโรงเรียนที่ดิฉันอยู่นะคะ เด็กๆทั้งหมดนะคะ จะมาจากอำเภอสบเมยและอำเภอแม่สะเรียงที่อยู่ในพื้นที่สูงนะคะ และมาพักอาศัยอยู่ที่วัดต่างๆในอำเภอแม่สะเรียงนะคะ การจัดเรียนการการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบนี้นะคะ น่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งยังไม่ได้หายไป จากปัจจุบันนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีที่โรงเรียนอื่น จะนำไปใช้ต่อยอดนะคะ และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ถ้าหากเกิดการแพร่ระบาดของโรคอีกนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ทางโรงเรียนจะต้อง เอ่อ หยุดหยุดการเรียนการสอนนะคะ และดิฉันคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ และป้องกันเด็กที่ขาดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องออกกลางคันค่ะ ขอบคุณค่ะ